ผม กู ข้า ฉัน เรา ฉันควรใช้คำไหนดีอะ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็สู่รายการบ่นเก่ง ผมเก่งมานั่งบ่นครับ เอ่อ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมมีปัญหากับการใช้คำสรรพนามเป็นอย่างยิ่ง ไม่ได้ในเชิงที่ว่าเรียกคนอื่น ตามเพศ อัตลักษณ์หรืออะไรอย่างนั้นนะ คือกะแค่กล่าวถึงบุคคลที่สองที่สาม รวมถึงสรรพนามบุคคลที่หนึ่งเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีปัญหากับเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน คืออ่ะเล่าพื้นฐานก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่ อ่า ไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครอยู่แล้ว เพราะนั้นเวลาคุยเราก็จะค่อนข้างกังวลเวลา ที่แบบว่า เอ้ย เราจะพูดแทน เขาอย่างไร อีกคนนึงอย่างไร เออ คือไอตอนคุยธรรมดามันจะไม่ค่อยอะไรมากหรอก มันก็ตามสถานการณ์นะ เออ คุณป้า เอ่อ อาจจะคุยกับหมอก็หมอ เออ ใช่ไหม เราก็ใช้แทนไปอย่างนั้นไปเลยอะ ซึ่ง ซึ่งจริงๆมันผม มัน มันคือแทนผู้ฟังใช่ไหม แต่ว่า มันดูไม่เป็นคำสรรพนามเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ย ไอตัวเราอะมันมีปัญหา คือทั้งการใช้ในชีวิตจริง แล้วก็ ในช่องก็จะเห็นหลายๆครั้งเวลาที่ผมต้องแบบแปลสิ่งที่ ตัวละครพูดหรือว่าใส่ซับก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันว่าฉันควรจะใช้คำสรรพนามไหนกับตัวละครดี เพราะว่า คำสรรพนามแต่ละอันมันมันมีระดับของมันอะ แล้วมันจะชอบจับคู่ใช่ไหม แล้วบางทีผมก็ใช้ข้ามคู่ก็มี เออแบบ ไม่รู้สิยังไงดี เออ ฉัน กับแกอ่ะฉันกับแกมันยังพอคู่กันได้ใช่ไหม ฉันเธอ แต่พอ พอเป็นผู้ชาย ฉันก็ไม่อยากใช้คำว่าเธอ เพราะว่าอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ชาย ฉันจะต้องใช้อะไร แก เอ็ง โอ้ย แล้วมันจะมีแบบว่าระดับความแบบว่าสนิทกันอย่างเงี้ย หรือว่าความแบบรุนแรง ความหยาบคายนะ ในในการใช้ว่า เออ มัน อ่า ใช้คำนี้มันอยู่เลเวลนี้อะไรเงี้ย แต่ เออ คือหนักใจ แล้วบางครั้งที่แบบแปลไม่ทันนอกจากคำศัพท์ที่ไม่คุ้น คือฉันต้องมาคิดว่าฉันควรจะใช้สรรพนามอะไรดี หรือฉันควรจะละไม่ต้องพูดก็ได้ หรือฉันไปใช้ชื่อเขาแทน หรือยังไงดี เพราะว่าแบบมันก็ต้องดู คือ คือบริบท สำคัญเหมือนกันในการที่จะพูดออกมาเนาะ แต่นั่นแหละครับ พอมันเป็นเวลาที่มันจะต้องแบบทันทีอ่ะ พูดทันทีอ่ะ ก็ยากเหมือนกันนะ เออ ใครมีปัญหาเรื่องการใช้คำสรรพนามบ้างไหม มาแชร์กันหน่อยก็ได้นะครับ ว่ายังไงดี โดยปกติสุขแล้วช่วงนี้ก็ ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ แต่โอเคก็เหมือนพอที่จะหาวิธีการแก้ด้วยตัวเองไปก่อนเนี่ยแบบ default ฉัน ตัวข้า อันตัวข้านี้ นะ เหมือนเหมือนละครจากวงวง ซึ่งอ่ะจริงๆเนี่ยไออันเนี้ยคือใช้กันในกลุ่มเพื่อนนะบ่อย ที่ผมใช้แทนตัวเองในกลุ่มเพื่อนบ่อยจะมีผม อันตัวข้านี้ เวลาคิดอะไรไม่ออก ก็เราก็จะพูดอย่างนี้ไป มันจะดูแบบว่าเหมือนมีความสร้างความครินช์ให้เกิดขึ้นในบรรยากาศ แต่เออกูคิดไม่ทัน อ่า ก็ก็จะเป็นคนที่เราเองจะไม่ค่อยใช้คำว่ากู ในสถานการณ์ปกติเท่าไหร่ คือก็มีใช้นะครับ ไม่ไม่ผมไม่ใช่แบบผ้าที่พับไว้นะฮะ ทุกวันนี้เก็บผ้ามากูยังไม่พับเลย ก็มีใช้บ้าง แต่ว่าน้อยในสถานการณ์ปกติก็จะเป็นสถานการณ์ พิเศษหน่อย นะครับ อ่าละไว้ฐานที่เข้าใจ เออกูกับมึงเนี่ย แต่เออแต่มึงใช้เยอะกว่ากู เพราะว่า อ่าก็ตามสถานะของ บุคคลที่สองนะครับว่า น่ารักเพียงใดนะ ถ้าน่ารักธรรมดาก็เออเขา มัน มึง เอ้ยมันมันใช้มันมันบุคคลที่สามนี่หว่า นี่นะครับ นี่แหละครับ ถึงเรียกว่ามีปัญหานะ คือ ฉันก็ไม่ได้ แย่เรื่องภาษาไทยขนาดนั้นนะ แต่ในในการหยิบมาใช้ในแบบจังหวะเร่งรีบอะ ก็อาจจะมีผิดบ้าง มีสลับสับสน บ้าง ซึ่งเป็นปกติมั้ง แต่แค่ตัวเองไม่อยากให้เกิดขึ้นแค่นั้นเอง อืม ก็ หวังว่าเรานะครับ จะแก้ปัญหาได้นะ เออ ใช่ แต่พอพูดถึงคำว่าเรา ทุกคนสังเกตใช่ไหมว่าเวลาจบคลิปอะ ผมพูดว่าอะไร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ของเรา คุณคิดว่าเรามีกี่คนนะ ถ้าคุณคิดว่าเรามีหลายคน คุณคิดผิดนะครับ เราในที่หมายถึงเรา ที่ที่หมายถึงตัวกูคนเดียวนะ เรา คือ คือในบริบทต่างๆต่างๆอื่นๆนะ เรามันจะแปลแทนภาษาอังกฤษว่า us ใช่ไหม เออ don't forget to like and subscribe for us ไม่ for me เรา กูคนเดียว กูมีอยู่ตัวคนเดียว ตัวเดียว อันเดียว ทำอยู่คนเดียว ก็เลยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเปลี่ยนไปใช้คำอื่นไหม เพราะว่าให้มันสื่อสารได้ตรงจุดกว่า สรุปคือ คำนี้มันเข้าปากอะ เพราะมันเป็นคำที่ใช้มาตั้งแต่แรกๆแล้วอะ พอมาคิดแบบสโลแกนแบบให้พูดแบบได้โฟโฟไวๆอะ เนี่ยอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของผม ไม่ไม่รู้ดิคือบอกว่าใช้คำว่าเราอะ มันก็ติดไปแล้วไงแล้วมันก็ flow flow ดีอะผมก็โอเค สื่อสารผิดนิดหน่อย แต่อย่างน้อยเราก็หมายถึงแบบเราเรา เรา เอออย่างมันมันก็ยังชี้กลับมาที่จากเรา หลายคน เป็นกูคนเดียวได้ ก็เลย เออก็โอเค คือหรือหรือมีคือผมรู้สึกว่าถ้าจะเปลี่ยนสรรพนามอันเนี้ย ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยว่าโฟลว์การพูดจะต้องพูดอะไรใหม่อ่ะมันเปลี่ยนหมดเลยก็เลย ไม่เปลี่ยน ใช้ว่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ สื่อสารตรงกันนะ คือภาษาไทยดิ้นได้ฮะก็เลย นั่นแหละ เราจาก us แต่ us มีคนเดียวนะ ทีมหนึ่งคนนะ ก็ประมาณนั้นละกันนะครับมาบ่นเรื่องการใช้สรรพนาม ในบริบทของภาษาไทยนะครับไม่ใช่บริบทเรื่องการ กล่าวถึงคนอื่นที่มีอัตลักษณ์ทางเพศ เออที่แบบว่าต้องใช้ she he them อะไรอย่างนั้น they ไม่นะครับ อันนั้นผมขออนุญาตยังไม่อยากแตะ เพราะว่าอันนี้บ่นเก่งนะครับ ผลผมที่มานั่งบ่นนะไม่ใช่มานั่ง วิจารณ์สังคมซึ่งถ้ามีอารมณ์อาจจะอาจจะมาในหัวข้อนั้น ก็ได้แต่ว่า ถ้าไม่นั้นจะดีกว่านะครับขี้เกียจมีปัญหา เพราะว่าเราก็อยู่ในแบบว่ากลุ่ม เอาไว้พูดเวลาอื่นดีกว่านะครับเก็บคอนเทนต์เอาไว้นะครับซึ่งถ้าเก็บเอาไว้แล้วลืมไปเลยมันจะดีที่สุดนะ อ่ะงั้นคงต้องใช้สรรพนามที่แปลความหมายได้ไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็ถูกสักนิดนึง นะครับ ถ้ามีใครอยากให้ พูดถึงประเด็นไหนมีเรื่องไหนน่าสนใจหรือมีความคิดเห็นอะไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราที่มีคนเดียวนะครับแล้วก็ติดตามโซเชียลด้วยนะครับทั้ง Twitch Twitter แล้วก็ Facebook นะครับเวลามีคลิปใหม่ก็จะไปลงที่นั่นนะ ต่ำกว่าสิบนาทีแล้วครั้งหน้าจะมาบ่นเรื่องอะไรก็คอยไว้ได้นะครับ ไม่ได้ลงทุกจันทร์นะ บอกบอกไว้ก่อนเผื่อใครแบบเฮ้ยมันมาทุกวันจันทร์เลยว่ะ ไม่นะ ว่างๆอาจจะมาก็ได้ สัปดาห์ไหนอยากให้เกมจบอาจจะไม่มาเลยก็ได้ ก็ติดตาม Subscribe เอาไว้จะได้รู้นะครับว่ามาตอนไหน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ